พี่เกดคะอยากสอบถามจังเลยค่ะ เรื่องของการสัพเพ ถ้าเราสัพเพ5จบเนี่ยเป็นการสัพเพให้เทวดา หรือว่าจริงๆแล้วจะ3ครั้งหรือ5ครั้งก็ได้ โอ้โห เป็นความรู้ใหม่ของพี่เกดเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้มีคนไปเล่าให้ฟังว่าถ้าจะสัพเพ5ครั้งคือให้เทวดา แล้ว3ครั้งเราให้อะไรคะ เอาจริงๆมาตรงนี้ก่อนนะคะคำถามนี้ก่อนว่าสัพเพ5ครั้งให้เทวดาใช่หรือไม่ จริงๆจะสัพเพแค่ครั้งเดียวก็แปลว่าจบเดียวเนี่ยก็สามารถให้ได้ตั้งแต่ภพภูมิเทวดายันเหล่าจาตุมนะคะ หรือสัมภเวสีเปรตอสุรกายแผ่ได้หมดเลยค่ะ ต้องกลับมาตรงนี้ก่อนค่ะว่า หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันต้องมีจำนวนจบ จุดธูป16 ดอกเนี่ยก็แปลว่าไหว้อันนี้ จุดธูป5ดอกแปลว่าไหว้เจ้าที่ จุดธูป3ดอกแปลว่าไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสวดสัพเพ3จบ5จบมันต้องมีนัยยะหรือมีความหมายหรือเปล่า อันเนี้ยถ้าเอาตามประสบการณ์ของแม่พริกคนนี้หรือว่าพี่เกดคนนี้นะคะ ก็ไม่บางครั้งเนี่ยไปตามสถานที่ต่างๆที่ไปกับหลวงตา สัพเพ1จบ ก็สัพเพก็ให้กับเหล่าภพภูมิวิญญาณจาตุมเทวดาที่อยู่บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลคือหลวงตาก็ให้หมดเลยแต่สัพเพแค่จบเดียวค่ะ ดังนั้นถ้าให้พี่เกดเล่าให้ฟังนะคะว่า เอาอย่างนี้ก่อนจุดประสงค์คือเราต้องการจะแผ่บุญถูกไหมคะคราวนี้การจะแผ่บุญเนี่ยก็คือส่วนใหญ่พวกเราก็ถ้าไม่สวดจักรพรรดิเราก็จะใช้บทสัพเพแต่เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อบทนี้น่าจะเป็นบทแผ่บุญแผ่บุญไม่ได้แปลว่าต้องท่องอะไรจะแผ่ตอนนะโมพุทธายะก็ได้หรือจะสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาก็ได้อ้าวแล้วตกลงมันยังไงกันแน่คะ ทุกบทสวดคือสิ่งที่ทำให้ใจเข้ามาอยู่ในคลื่นของบุญก่อนนะคะอย่าลืมว่าตอนนี้เราจะแผ่เมตตากับแผ่บุญเราต้องมีความเมตตากับมีบุญก่อนแล้วคราวนี้เราจะไปเอามาจากไหนล่ะถ้าเอาของตัวเราเองโหยสวดมาแค่กี่ปีกี่เดือนกันเชียวมีแค่ประติ้วเดียวแต่บารมีของหลวงปู่ที่หลวงปู่และบริวารนะคะหลวงตารวมเอาไว้ให้เรียบร้อยไปฝากไว้ที่หลวงปู่นึกภาพตามนะคะเราอยากจะแผ่บุญ ต้องไปหาแหล่งบุญให้เจอก่อนให้นึกถึงหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแล้วใช้บทสวดอะไรก็ได้กี่จบก็ได้ในการดึงคลื่นใจของเราเข้าไปอยู่ในช่องคลื่นบุญของหลวงปู่ให้ได้เหมือนหลวงปู่คือสถานีบุญค่ะอยู่ตรงนี้ปุ๊บยานอวกาศหัวใจของเรากำลังบินไปบินมาเจอเรื่องดีใจก็ฉวัดเฉวียนแบบนี้เจอเรื่องทุกข์ใจก็ไหลตกต่ำแบบนี้ตอนสวดมนต์ก็สามารถรักษาระดับความเสถียรได้แบบนี้แล้วสามารถบินเข้าสู่ช่องคลื่นสถานีอวกาศแล้วล็อกเป้าต่อท่อบุญได้ฟรึบ แล้วไปเอาบุญจากหลวงปู่มาเพื่อเผื่อแผ่แล้วก็ส่งต่อได้นึกภาพตามแบบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นในระหว่างวันทั่วๆไปตอนที่เราไม่ได้สวดมนต์เนี่ย บ้านแบบเขาเรียกอะไรใจของเรามันก็แบบจ้าดีเจ้าดูจ้าดีจ้าดีเจ้าก็คือบินฉวัดเฉวียนเจอเรื่องดีใจโกรธเกลียดเกลียดแค้นเศร้าเหงาน้อยวิตกกังวลฟุ้งซ่านมโนเพ้อเจ้อ ยานของเรามันบินฉวัดเฉวียนคราวนี้เนี่ยเราต้องการบุญเราก็ต้องล็อกเป้าเข้าหาสถานีคลื่นบุญส่งท่อนะคะที่จะรับหัวจ่ายนะหัวจ่ายของเราไปล็อกไว้กับหัวจ่ายของหลวงปู่เนี่ยค่ะให้ได้ดังนั้นทำยังไงให้มันเป็นการล็อกเป้าการยื่นท่อบุญออกไปก็คือการสวดมนต์หรือการท่องบทแผ่สัพเพเนี่ยค่ะบทแผ่สัพเพหรือบทนโมพุทธายะก็เป็นการท่องบทสวดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ การจะแผ่บุญได้ไม่ได้แปลว่าเราต้องท่องบทนั้นบทนี้เราต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ต้องให้คลื่นใจของเราเสถียรและอยู่เป็นคลื่นเดียวกับหลวงปู่ดวงตาโดยการที่มันต้องเป็นยังไงอะคะมีความรู้สึกเบาๆเพลินๆสบายๆดังนั้นเทคนิคหรือกุศโลบายที่หลวงตาให้พวกเรามาเพื่อให้เข้าสู่ช่องคลื่นบุญนี้ได้ก็คือการสวดจักรพรรดินั่นเองค่ะหรือการสวดบทแผ่สัพเพก็ได้เนาะพอเราสวดไปนะโมพุทธายะหรือสัพเพพุทธาสัพเพถ้าหนึ่งจบแล้วเราเบาได้ก็ท่องแค่จบเดียวการท่องตรงนี้คือดึงคลื่นใจเข้ามาให้มันรู้สึกเบาๆเพลินๆสบายเวลาเราสวดเพราะๆสวดแล้วนึกถึงหน้าหลวงปู่มันจะล็อกเป้าได้ง่ายคราวนี้พอล็อกไปที่หลวงปู่หลวงปู่มีทั้งมหาบารมีบุญมีทั้งความเมตตาอันเต็มเปี่ยมหลวงปู่คะไหลปรึสนะคะผ่านมาเลยค่ะผ่านรูปนามของหนูแล้วแผ่ออกไปอย่างไม่มีประมาณให้กับภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุโลกของวิญญาณโอปปาติกะสัตว์และมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวลที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้ง3แดนโลกธาตุผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับลูกทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันฟังอย่างนี้มันอาจจะดูยาวใช่ไหมคะเอาสั้นๆหลวงปู่คะแผ่ให้เทวดาค่ะหลวงปู่คะแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรนึกอะไรได้ก็ได้แต่ว่าถ้านึกจนกังวลกลับมาใหม่ค่ะสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา นึกภาพการแผ่บุญออกแล้วใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนจบไม่ได้แปลว่าแผ่ให้ใครแต่การจะแผ่ให้ใครขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังนึกน้อมบารมีบุญของหลวงปู่ออกมาแล้วจะแผ่ให้ใครส่วนในบทสวดหรือคำท่องต่างๆนั้นคือสิ่งที่พี่เกดว่าเป็นเครื่องมือที่ทำให้ใจของพี่เกดเข้าสู่คลื่นบุญนะคะคือคลื่นของความสงบความสบายได้บางครั้งพี่เกดก็ใช้บทนะโมโพธิสัตโตพมมปัญโยบางครั้งก็ใช้บทนะโมพุทธายะบางครั้งก็พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิแล้วแต่เลยค่ะพอใจมันเบาปุ๊บล็อกเป้าได้หลวงปู่ค้าน้อมบารมีบุญของหลวงปู่ผ่านรูปนามหนูแล้วแจกจ่ายไปไม่มีประมาณหลวงปู่จัดการให้แบบออโต้เลยนะคะ พี่เกดก็จะใช้เทคนิคนี้ละค่ะ ดังนั้นก็หวังว่าจะได้ไอเดียนะถามสั้นๆ แต่ตอบยาวอยากให้เข้าใจก่อนว่า 3 จบไม่ได้แปลว่าอะไร 5 จบไม่ได้แปลว่าอะไร บางคนอาจจะแบบ แต่ในคู่มือเขาบอกว่าเชิญพระเข้าตัว 5 จบนะคะ แผ่ออกไป 3 จบหรืออะไร ก็แล้วแต่คู่มือเนาะ แต่อันเนี้ยจากประสบการณ์ที่ได้ติดตามนะคะ คือจะสวด 3 จบก็ได้ช่องคลื่นใจก็จะได้เสถียรนานหน่อย แต่บางคนที่เหมือนชำนาญแล้วอะค่ะ บางคนก็จบเดียวก็ได้แล้วบางคนไม่ได้สวดด้วยซ้ำแค่น้อมนึกถึงหลวงปู่ ก็สามารถแอบสอบล็อกเป้านะคะ ต่อท่อคลื่นบุญได้เลยทันที อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าสวด 5 จบก็จะได้ความเขาเรียกว่าได้สวดมากจบหน่อยใจก็อยู่ได้ยาวนานหน่อยนะสำหรับพี่เกดดังนั้นแล้วการจะแผ่ให้เทวดาให้ใครหรือแล้วแต่เนี่ยอยู่ที่ใจนึกน้อมของตัวเราว่าขอหลวงปู่ช่วยส่งไปให้ใคร ไม่ได้อยู่ที่จำนวนจบนะคะ หวังว่าจะได้ไอเดียแล้วก็มาฝึกเป็นนักแผ่บุญล็อกเป้าให้เก่งจะได้ดึงคลื่นบุญนะคะ จากคลังบุญของหลวงปู่ผ่านรูปนามของเราไว้แจกจ่ายและก็ครอบวิมานให้กับตัวเองแบบตลอดเวลาได้ด้วยค่ะ สาธุค่ะ